สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับน้องเจ้านายนะวันนี้น้องเจ้านายมาอยู่ที่พัทยากับพี่วา คนสวยนี่นั่งเล่นตักทรายกันชึบชึบ โอ้โหมีหอยหอยด้วยหอยเล็กไหนแม่ขอดูหอยหน่อยได้ไหมหอยเล็กอะนะครับแม่ขอดูหอยหน่อย โอ้ยไม่ให้ดูหอยเลยอะอยากเห็นหอยอะนี่
หอยมันหายไปไหนกันหมดเนี่ย
เออหอยหาย
เจ้านายไปเททิ้งเหรอ
ไหนทีนี้
เจ้านายไปเททิ้งไว้เนี่ย
นี่บรรยากาศในของเล่นมีรถด้วยตรงอ่ะ ตักเล่นกับน้องปูน้องปู
อุ้ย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 เจ้านายนะเจ้านาย
อืม ตักทราย น้องเจ้านายครับดูหน่อยครับไหนขอดูหอยหน่อยโอเคไหนแม่ขอดูหน่อยว้าวหอยใหญ่ด้วยอ่ะ หอยใหญ่ด้วย
โคเล็ก
หอยเล็กเหรออ๋อหอยเล็กหอยเล็กโอเคโอเค สนุกไหมครับเนี่ยสนุกไหมสนุกไหม
เล็กใหญ่นะเล็กใหญ่
เล็กอันนี้เล็กครับ
ใช่ไหมอ่ะ
เสียงอะไร เออ
ไม่เอา
ไม่เอาเอออันนี้เจ้านายไม่เอา
อัน นี้อันนี้
ไม่เอาน้องนายบอกไม่เอาไง อ่ะอ่ะ เอาอะไรครับเอาสีฟ้าอ่ามีคนขายขนมนะคะสายไหมโอเค โอเคโอเคโอเค
เอาว่ะ
น้องวาเอาอีกไหมน้องวาเอาสีอะไรลูก
เอา เอาเจ้าเก็บว่าวว่าวลองกิน
สีขาว
เอานี้
ไหน อ้าว
นี่
โอเค นี่น้องวาได้สีขาวน้องเจ้านายได้สีฟ้า ว้าวยี่สิบบาทโอ้ย
เอาเอาลูกสีแดง
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วเอาแค่สองอันพอนะ กินไม่หมด
อันเดียว
โอ้อันเดียวอ่ะเจ้านายบ๊ายบายก่อน
เยอะด้วยอ่ะ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บาเอาแกะแกะว่า
น้องวาบ๊ายบายหน่อยค่ะบ๊ายบายหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
บา ยครบ